นะครับผมเอาวงกลมให้เด้อครับตัวที่เซียนคิดว่าน่าจะมาที่สุดนะครับเป็นตัวที่คิดว่าน่าจะมาที่สุดเป็นแนวทางนะครับเด้อนะครับ
ครับ
FC นะครับผมเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้นนะครับผมตามสถิติเซียนหนองคายนี่ก็เพิ่นก็เข้ามาตลอดนะครับผมเพิ่งกำลังสิมาเปิดเผยโตนะครับผมได้2งวดนะครับงวดก่อน
ครับ
งวด45นะครับผมแล้วก็งวดนี้นะครับ17ครับท่านผู้ชมนะครับเด้อนะครับผมมา ว่าเซียนหนองคายเพิ่นสิอยู่บ่เนาะนะครับผมนะครับ เด้อครับ อยู่บ่เนาะเซียนหนองคายเนาะ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับเซียนหนองคายบ่ครับนี่
ครับผม
สะดวกคุยบ่เนาะตอนนี้ครับผมพอดี FC เพิ่นถามมาหลายนะครับว่าเซียนหนองคายสิวางตัวเลขแบบใดจังใดงวดนี้วันที่1กรกฎาคมนี้นะครับผมนะครับ
ครับ ครับสะดวกอยู่ครับเตรียมให้ไว้ให้แล้ว
โอ้ครับผมนะครับพอดีอัน FC เพิ่น คอมเมนต์มาหลายว่าอยากได้ตัวเลขจากเซียนหนองคายไวๆนะครับผมนะครับเซียนหนองคายมีตัวเลขตัวใดนะครับสำหรับงวดนี้ที่สิวางมีตัวพิเศษตัวหยังบ่ครับผมสำหรับงวดนี้นะครับ
ครับ มีคือเก่าแล้วครับ
มีเหมือนเดิม
ครับ
มีที่เด็ดกว่าเก่าบ่ครับสำหรับงวดนี้
สุด คิดว่างวดนี้คักกว่าเก่าอีก
โอ้ครับผมนะครับขออนุญาตแป๊บนึงนะครับเด้อเซียนหนองคายนะครับผมมามึง
ครับครับ
สถิติย้อนหลังนะครับผมนะครับของงวดวันที่16ที่ผ่านมานะครับผมสำหรับ FC นะครับเด้อนะครับกระดาษแผ่นนี้แหละครับกระดาษแผ่นนี้แหละครับที่ทางเซียนหนองคายเพิ่นได้ให้ว่างให้มือนั่นนะครับผมนะครับมือที่แอดมินได้ไปทำคลิปนะครับผมนะครับกระดาษตัวนี้แหละครับผมนะครับผมกระดาษตัวนี้แหละครับแล้วก็ เซียนหนองคายเพิ่นให้มานะครับผมนะครับ7117นะครับผมแต่เซียนหนองคายเพิ่นก็ให้ ในจำนวน6ชุดนะครับที่ว่างให้นะครับผมเพิ่นให้ ลงไล่เฉียงนะครับผมนะครับไล่ประมาณนี้ครับผมนะครับก็แบบนี้แบบนี้นะครับผมให้ลงทุนลักษณะแบบนี้นะครับผมกากบาทได้นะครับผมนะครับสำหรับงวดนี้นะครับผมเซียนหนองคายเพิ่นสิให้เป็นตัวใดแบบใดนะครับผมก็ลองวิเคราะห์พิจารณามึงเด้อนะครับผมย้ำนะครับผมนะครับทางช่องของเฮาและก็เซียนหนองคายนะครับผมยังคงเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเด้อเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอนะครับผมนะครับ ครับเซียนหนองคายครับผมสำหรับงวดนี้นะครับผมนะครับเซียนหนองคายสิมีลักษณะตัวเลขแบบใดครับแบบเก่าหรือว่าแบบใหม่พิเศษกว่าเก่าบ่ครับผม
แบบใหม่ครับบ่ต้องตีตาราง
บ่ต้องตีตารางเลยแม่นบ่ครับ
ครับครับครับ
บ่ต้องตีตารางเลยเป็นรูปแบบลักษณะ
เขียนต่อตูดต่อตูดไปเลยเป็นตัวเป็นตัวไปเล้ย
โอ เขียนต่อตูดต่อตูดไปเลย
ครับครับครับ
โอ้ครับผมนะครับสำหรับ FC นะครับเด้อท่านใดที่มีปากกาและสมุดนะครับผมนะครับก็เตรียมจดไปพร้อมๆกันนะครับสำหรับท่านใดที่แคปได้นะครับผมก็รอแคปกันเด้อเพราะว่าตอนนี้มันยังติดมือของแอดมินอยู่นะครับอาจจะแคปบ่สะดวกนะครับเดี๋ยวแอดมินสิโชว์ให้แคปเป็นแบบๆไปเลยนะครับผมนะครับผมอ่ะนะครับมีตัวใดนะครับเสี้ยนนะครับสำหรับงวดวันที่1กรกฎาคม64นี่นะครับผมนะครับ
ก็แถวเทิงเนาะมันจะมีอยู่หกตัวบนล่างกับแถวเทิงแถวล่างเท่านั้นล่ะ
ครับ โอ้ครับผม
เริ่มต้นกับสอง
ครับ2เนาะ
ครับแล้วก็
ครับผม
เว้นวรรคแล้วก็เก้า
9ครับ
แล้วก็ศูนย์
แล้วก็0 โอ้ครับ
ครับแถวล่างมานี่แถวล่างมานี่ซื้อเลขสองเนาะ
แถวล่าง ครับผม
เจ็ด
7
1
1
5
5โอ้715ครับท่านผู้ชม7มาอีกแล้วครับ7งวดนี้7เป็นตามมีมาอีกบ่ครับเซียนหนองคายครับผมเพราะว่าคือยังมีเลข7กับ1เข้ามาอีกแล้วครับผมคือเป็นในสูตร
อัน มันอยู่ในเหล็กในล็อกในคำนวณมันมีมาก
โอ้มีมาตัดออกบ่ได้เนาะมันก็ต้องลงให้เลย
ครับครับ
ครับ
มันตัดบ่ได้ตัดโดนเลยนะ
โอ้ตัดโอ้ใช้ไล่กว่าเก่าครับท่านผู้ชมนะครับผมสังเกตนะครับเด้องวดนี้นะครับ7มาอีกแล้วนะครับผมนะครับในสูตรนะครับผมนะครับผมนะครับแล้วตัวใดที่เซียนสิจับให้เป็นตัวพิเศษตัวใดเนี่ยครับผมที่สิจับให้ FC เพิ่นไปนำไปวิเคราะห์เป็นตัวจุดๆตัวเด่นๆตัวกันๆเลยนะครับผม
ครับผมสิจับให้อันบ่เกี่ยวกับบนล่างเด้อบ่ได้เน้นบนล่างคือ
คูณได้เลยเนาะ
คูณ เลย
ครับผม
ผมสิจับอยู่ประมาณ6คู่คือเก่า
6ชุด6หาง6คู่เท่านั้น
ครับ
ครับผมให้
เดี๋ยวผมสิขีดเส้นใต้ให้คือเก่าคือ71นั่นล่ะ
โอ้ให้เขียนคำว่าเด่นคือคำว่าใดครับผมทั้งหน้า
ครับเด่นนั่นล่ะเด่น
ให้เขียนคำว่าเด่นเด่นก่อนเนาะ
ครับครับครับ
เด่น เด่นครับผมครับเด่น
เด่นจับคู่
เด่นจับคู่ จับคู่ ครับผม
บ่เกี่ยวกับบนบ่เกี่ยวกับบนกับล่าง
ครับไม่เกี่ยวบนล่างคูณได้เลย
ครับ
มีตัวใดแน่นอนครับเซียนหนองคายครับผม
ตัวแรกเนาะ
ครับชุดแรกคู่แรก
50
50ครับ
บาดนี้ก็เขียนเป็นชุดเป็นชุดรถเด้อ
ครับชุดแบบใดครับฉีด
ชุดต่อตูดต่อตูดกันไปละ
อ๋อต่อตูดไปเลยนะครับฉีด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 ไปเลยบ่ครับ
ครับ
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้างตะขอช้างมงคลนางกวักหนังช้างมีไว้ติดเนื้อติดตัวจะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดีดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง
ครับครับแล้วก็19
19ครับ
17
17 17ไม่เลยครับท่านผู้ชม ครับผม
ครับ ไอ้57ข้างล่างล็อกล่างเด้อให้เขียนเป็นสองแถว
เป็นสองแถวครับ57
ครับ57
โอ้57ครับ
29
29
แล้วก็15เท่านั้นล่ะมัน6ตัวเลย 6 คู่
โอ้ ครับ
บัดนี้ มีจับคู่3ตัวให้พิเศษพิเศษจัก2หาง
โอ้จับคู่3ตัว
ครับ
จับคู่3ตัวบนเนาะ
ครับครับ
3ตัวบน ครับผมตัวใดในนอกครับ
291
291
ลงมาอีก
ครับ
705
705
ครับ
พอดีบ่ครับผม
ครับเท่านั้นแหละ
โอ้ครับผม
แล้วก็ตัวเซียนมัก
ครับตัวที่ชอบขีดเส้นใต้ให้เลย
ครับคือ19
ครับ19วงกลมเลยเนาะ
ครับวงกลม
วงกลมไว้เลย19ครับผม มีตัวใดเป็นพิเศษอีกบ่ครับมีตัวเดียวนี่บ่ครับ
ตัวเดียวนั่นละ
โอ้ตัวเดียวเลยเด้อครับท่านผู้ชมนะครับผมนะครับ
ครับ
นะครับผมขออนุญาตอันนี้ชี้แจงกับพี่ซีที่หนึ่งเด้อครับนะครับผมนะครับ
ครับครับ
สำหรับตัวเลขของเซียนหนองคายนะครับผมนะครับงวดนี้นะครับผมว่างมากนะครับผมนะครับตัวเลขชุดนะครับผมตัวเลขชุดมีอยู่6ชุดนะครับมี290นะครับผมนะครับแล้วก็715นะครับตัวเด่นนะครับผมตัวเด่นนะครับผมตัวเด่นนะครับเด่นจับคู่นะครับผมจับคู่ให้6นะครับผม6หางนะครับ6หาง6ชุดนะครับผมนะครับมี50 19 17 57 29 15นะครับผมท่านผู้ชมนะครับผมนะครับจับให้แล้วนะแล้วก็จับคู่3ตัวบนนะครับผมมีอยู่2ชุดนะครับผมนะครับ3ตัวบนเด้อมีอยู่2ชุดคือ2 9 1 7 0 5นะครับผมท่านผู้ชมนะครับผมนะครับสำหรับ FC นะครับผมก็ถ้าได้ที่สะดวกแคปก็แคปได้เด้อนะครับผมแคปได้เลยนะครับผมถ้าได้สะดวกแคปนะครับผมก็แคปได้นะครับผมในตัวเลข3ตัวนี่ของเซียนที่จับคู่3ตัวบนนี่มีตัวใดเป็นพิเศษบ่ครับผมสำหรับ3ตัวบน291กับ705นะครับผม
ก็ ตัวมักนี่ก็มัก705
มัก705
ครับ
โอ้ออกไข่แม่น้ำหนึ่งงวดมันนี้เลยนะครับผมนะครับ
ครับ
นะครับผมวงกลมให้เด้อครับตัวที่เซียนคิดว่าน่าจะมาที่สุดนะครับเป็นตัวที่คิดว่าน่าจะมาที่สุดเป็นแนวทางนะครับเด้อนะครับ
ครับ
FC นะครับผมเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้นนะครับผมตามสถิติเซียนหนองคายนี่ก็เพิ่งก็เข้ามาตลอดนะครับผมเพิ่งกำลังสิมาเปิดเผยโตนะครับผมได้2งวดนะครับ
ครับ
งวดก่อน งวด45นะครับผมนะครับงวดนี้นะครับ17นะครับผมนะครับ71นะครับผมที่เซียน
19 นะ19ก็เป๊ะคือเก่าน่ะ
ครับก่อนหน้านั้นก็เป๊ะคือเก่าครับผมแต่เพิ่นกำลังสิมาเปิดเผยให้ทาง FC แฟนช่องให้นะครับผมนะครับ นะครับผมนะครับสำหรับท่านใดนะครับผมนะครับที่มีโชคนะครับผมนะครับกับเซียนหนองคายเด้อนะครับผมนะครับท่านใดที่ มีโชคนะครับผมกับเซียนหนองคายเนี่ยอยากสิมาเป็นน้ำใจนะครับผมอยากน้ำใจเด้อเดี๋ยวขออนุญาตเขียนให้จะเข้านะครับผมสำหรับน้ำใจนะครับผมนะครับ สำหรับท่านใดที่มีโชคแล้วก็ เป็นน้ำซ่ากาแฟคาคู่เด้อนะครับผมเดี๋ยวนี่ครับผม นี่ครับแคปหน้าจอได้เด้อครับเด้อนะครับผมนะครับแคปหน้าจอได้เลยนะครับน้ำใจนะครับทอกรุงศรี4071286099นะครับคุณสำเนียงศิละศรีเนาะครับ
ลีลี
ลีละบุตรนะครับผมนะครับ กับงวดที่ผ่านมานะครับผมนะครับมี FC เพิ่นซอยค่าน้ำใจแน่บ่ครับเซียนครับผมหรือฝากผ่านขอบคุณทาง FC มาได้ในตอนนี้เลยก็ได้ครับ
ครับครับ ก็มีเนี่ยอยู่ครับ
ครับ
ครับผมคาน้ำชากาแฟก็ขอบคุณ FC ทั้งหลายของแฟนช่อง ก็ มีน้ำจิตน้ำใจเนาะ
ครับ
ก็ผมก็ มีหน้าที่นำเสนอของเป็นแนวทาง แต่ว่าก็อยากให้ FC เนี่ย มันหมานคือเก่าปังๆคือเก่า ฟังไว้ตัวใดเน้นตัวใดแน่นจัดได้เลย
ครับ ครับผมก็ขอบคุณนะครับผมคนเซียนหนองคายน้ำเด้อนะครับผมที่มาแบ่งปันเป็นแนวทางให้นะครับสำหรับงวดวันที่1กรกฎาคมนะครับผมนะครับทางช่องก็เป็นเพียงแนวทางทางเซียนก็เป็นเพียงแนวทางนะครับผมนะครับ
ครับ ครับ
กับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อนะครับผม
ครับ
สุดท้ายท้ายสุดนะครับผมนะครับเซียนหนองคายมีหยังสิฝากถึง FC แฟนช่องที่เพิ่นกำลังรับชมอยู่ตอนนี้อยู่บ่ครับผม
ก็บ่มีหยังหลายเลยครับก็มีแต่ขอบคุณ FC มีน้ำจิตน้ำใจเล็กๆน้อยๆก็ยังดีก็บ่ได้ว่าหรอก
ครับผม
ก็ขอให้ FC น่ะ โชคๆคือเก่าหั่นล่ะครับ ก็บ่มีหยังหลายนะครับ
ครับผมครับสุดท้ายท้ายสุดอันนี้ก็ขอบคุณ FC สุขุมทุกคนนะครับเด้อนะครับผมที่ได้มีน้ำใจให้กับเซียนหนองคายนะครับผมได้มีกำลังใจเฮ็ดสูตรนะครับผมไปเรื่อยๆนะครับผมนะครับผมสุดท้ายท้ายสุดนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณเซียนหนองคายกันนะครับเด้อที่ได้มาแบ่งปันนะครับผมนะครับ
ครับครับ
ครับขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนเด้อ
ครับผม
ครับสวัสดีครับ